สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญ เหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ได้รับ ความนิยม ความต้องการสูงสุดของเหรียญกระสาบหมุนเวียนทุกรุ่นนะคะ คือนี่เลยนะคะ เหรียญพญาครุฑค่ะ เหรียญพญาครุฑมหาบพิตรเหรียญพญาครุฑจะเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ได้รับความนิยม สูงสุดค่ะ จากหมุนเวียนนะคะ กลายมาเป็น สิ่ง บูชา สิ่งสักการะบูชาเป็นของสะสมของมีคุณค่าเป็นพุทธคุณ นะคะ เพราะครุฑนะคะครุฑครุฑนะคะเขาจะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะ อย่างเช่นครุฑบาทหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเป็นมีธาตุครบดินน้ำลมไฟครุฑ ครุฑหนึ่งห้านี้ก็จะเป็นขาเหยียดตรงแต่จะเป็นเหลี่ยมกลม ครุฑสิบบาทสองสีก็จะเป็นที่นิยมสูงสุดในบรรดาเหรียญ เหรียญสิบบาทสองสีทั้งหมดนะคะ ค่ะแม้กระทั่งครุฑเนี่ยค่ะครุฑพานะคะครุฑเฉียงค่ะก็ได้รับความนิยมเช่นกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะครุฑครุฑหมุนเวียนที่มีในท้องตลาดระบบเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะคะเพราะ มีมากกว่านี้ค่ะแต่ เหรียญปีอื่นๆพศอื่นๆเขาจำนวนผลิตน้อยมากนะคะในระบบหมุนเวียนจึงไม่มีนะคะไม่เจอนะคะที่เจอได้ในระบบหมุนเวียนเนี่ยค่ะอย่างป้านายกตัวอย่างมาให้ชมนี่นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันหก แบบด้วยกันนะคะหกแบบหกรุ่นด้วยกันนะคะรุ่นแรกก็คือนะคะครุฑ เก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะเป็นครุฑเหรียญแรกหมุนเวียนนะคะผลิตออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยค่ะที่ที่เหรียญระบุไว้เลยนะคะ ครุฑนะคะรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะครุฑเป็นครุฑ เป็นลักษณะคือเก้าเหลี่ยมค่ะ จำนวนผลิตนะคะครุฑเก้าเหลี่ยมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะจำนวนผลิตนะคะ สามสิบล้านเหรียญค่ะสามสิบล้านเหรียญเหรียญหมุนเวียนถือว่าไม่เยอะนะเพราะออกมารุ่นเดียวไม่ได้มีหลายพศนะคะออกมาครั้งเดียวจบเลยนะคะ สามสิบล้านเหรียญค่ะครุฑเฉียงนะคะต่อมาเหรียญที่สองนะคะครุฑบาทค่ะเนี่ยค่ะครุฑบาทครุฑบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาเหรียญเหรียญบาทใหญ่รุ่นเก่าอะนะคะเพราะเขาเป็นพญาครุฑนะคะแล้วลักษณะเหรียญจะเป็นวงกลมนะคะมีเป็นธาตุลม คือเป็นมีธาตุครบอยู่ในเหรียญเดียวค่ะดินน้ำลมไฟนะคะ ค่ะได้รับความนิยมสูงสุดนะคะทุกวันนี้ก็จะเป็นราคาที่ แพงที่สุดในบรรดาเหรียญ กระสาบหมุนเวียนเหรียญรุ่นใหญ่อะนะคะเหรียญรุ่นใหญ่นี่ก็จะมีกาแผ่นดินกาหงกาวัดด้านหลังอะนะคะแล้วครุฑค่ะครุฑจะเป็นที่นิยมสูงสุดเลยนะคะความต้องการสูงราคาสูงค่ะ ราคาซื้อขายในปัจจุบันนะคะตั้งแต่ประมาณสามสิบถึง สามร้อยค่ะถ้าไม่ผ่านใช้นะคะสภาพนี้ก็หลักร้อยค่ะนะคะ เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะจำนวนผลิตค่ะ สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญค่ะ สองร้อยสี่สิบแปดล้านก็ถือว่าไม่เยอะนะคะเพราะมีพศเดียวเราไม่ได้ผลิตหลายพศเหมือนอย่างเช่นปัจจุบันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญเอ่อ ครุฑเฉียงค่ะครุฑเฉียงก็จะมีนี่แหละค่ะเขาจะมีสองปีแล้วอันนี้จะเป็นสองพศแล้วค่ะครุฑเฉียงอันอื่นๆจะมีผลิตเพียงพศเดียวนะคะครุฑเฉียง จริงๆมีตามจริงแล้วจะมีพศสองสี่ด้วยแต่ไม่ไม่มีในระบบหมุนเวียนนะคะอันนี้เอาเฉพาะที่ในระบบหมุนเวียนนะคะพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบค่ะคือ ต่อจากครุฑห้าบาทอันนี้นะคะตอนช่วงนั้นนะคะมีการผลิตเหรียญปลอมออกมาเยอะเขาจึงเลิกใช้แล้วก็มาสร้างเป็นห้าบาทสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะสอดไส้ทองแดงค่ะ เหรียญคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะคะด้านหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะคะด้านหลังนะคะครุฑพานะคะหรือครุฑเฉียงนะคะเอ่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบจำนวนผลิตนะคะเนี่ยนะคะเหรียญนี้จำนวนผลิตนะคะยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเหรียญค่ะนะคะจำนวนผลิตนะคะยี่สิบเจ็ดล้านถือว่าน้อยนะ ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญค่ะส่วนถัดมานะคะอันนี้ก็ไม่ผ่านใช้นะคะแต่เก่าเก็บเนี่ยค่ะมีรอยลายมือเต็มเลยนะคะถ้าถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้จะมือจะไม่ไม่มีประทับลายมือแบบนี้นะคะนี่คือผิวเขาอยู่แต่อันนี้นะคะ อันนี้ผิวยังอยู่ค่ะผิวรุ้ง ค่ะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะ เหรียญต่อมานะคะปีเหรียญ กระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะคะด้านหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าด้านหลังนะคะครุฑพาหรือครุฑเฉียงนั่นเองนะคะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองชิ้นนี้ราคาห้าบาทนะคะจำนวนผลิตนะคะเจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเหรียญค่ะ สองศูนย์ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนเจ็ดสิบสองล้านนะคะจำนวนผลิตค่ะ เราก็จะปรากฏเห็น สองสองจะเยอะสองศูนย์ก็จะเจอน้อยใช่ไหมคะตามท้องตลาดนะคะนะคะตามที่ในระบบนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นครุฑตรงค่ะ ครุฑ อย่างนี้นะคะเราเรียกครุฑตรงนะคะครุฑตรงพศพศที่ผลิตที่เหรียญนะคะระบุคือสองห้าสองห้านะคะแต่ตามจริงแล้วเขาผลิตทั้งหมดเอ่อ ห้าพศด้วยกันนะคะ ห้าพศดูดูกันตรงนี้นะคะตรงที่จุดตรงนี้นะคะพศนะคะพศ สองห้าสองห้าจำนวนผลิตนะคะ ห้าแสนเหรียญค่ะสองห้าสองห้า ห้าแสนเหรียญนะคะสองห้าสองหกดูตรงนี้นะคะสองห้าสองหกนะคะหนึ่งแสนเหรียญค่ะนะคะสองห้าสองเจ็ดค่ะจำนวนผลิตนะคะเจ็ดแสนเหรียญค่ะ สองห้าสองแปดจำนวนผลิตสิบเจ็ดล้านเก้าแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหรียญค่ะ นะคะ สุดท้ายค่ะสองห้าสองเก้าจำนวนผลิตนะคะเจ็ดล้านสองแสนหนึ่งพันเหรียญค่ะดูตรงนกวายุพักตรงนี้นะคะ ต้องใช้กล้องส่องถึงจะเห็นค่ะด้านหน้าจะเลขสองด้านหลังนี่ก็จะเป็นเลข ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นเลขไทยนะคะเป็นเลขไทยส่องแล้วจะเห็นชัดเจนค่ะแต่ป้านาถส่องยังไงป้านาถก็ไม่เห็น เพราะอายุเยอะค่ะสายตา นะคะ แล้วต่อมานะคะครุฑสุดท้ายคือนี่เลยเป็นพระเอกตลอดกาลนะคะได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญสิบบาท สิบบาทสองสีค่ะสิบบาทสองสีที่ระลึกนะคะอันนี้จะเป็นที่ระลึกนะคะไม่ใช่หมุนเวียนนะคะ แต่เป็นครุฑป้านาถเลยจึงนำมารวมนะคะเหรียญนี้คือเหรียญ สิบบาทที่ระลึกค่ะคือสิบบาทสองสีที่เราเรียกกันนะคะเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกค่ะพศที่ระบุที่เหรียญน่ะนะคะ ปีสองห้าห้าศูนย์ ชื่อเหรียญคือ ครบร้อยปีธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะชื่อของเหรียญน่ะนะคะแต่เราส่วนมากเราก็จะเรียกกัน ครุฑ ครุฑสองสีค่ะนะคะเราจะเรียกกันสั้นๆเรียกจะตามลักษณะของเหรียญนะคะ ครุฑสิบบาทสองสีค่ะเราจะเรียกกันประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ชื่อเต็มๆของเหรียญนะคะร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะค่ะผลิตออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะจำนวนผลิตนะคะ ห้าล้านเหรียญค่ะห้าล้านเหรียญนะคะ ห้าล้านเหรียญนี่ถือว่าเยอะมากค่ะเยอะมากแต่ความนิยมความต้องการสูงนะคะในท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายนะคะด้วยความที่เขาเป็นครุฑมหาอำนาจนะนะคะ จึง จึงจึงมีความต้องการสูงค่ะจำนวนผลิตเยอะจริงแต่ยัง ยังมีความต้องการเยอะอยู่ค่ะ จำนวนผลิตเยอะแต่ยังไม่พอกับความต้องการของ นักสะสมนะคะ สำหรับ การรีวิวเหรียญครุฑนะคะให้ชมทั้งหมด หกแบบด้วยกันวันนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ